สวัสดีค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะโดยในวันนี้นะคะครูดีมจะให้เด็กๆเนี่ยมาเป็นนักออกแบบค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาลองคิดลองจินตนาการดูซิว่าในอนาคตอีก 10 ปีเนี่ยเครื่องมือสื่อสารของเราเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง โดยครูดีจะเกริ่นก่อนอย่างสมัยก่อนนะสมัยครูดีมตัวเล็กเท่าเด็กๆเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบมีปุ่มกดแบบนี้ใช่ไหมคะ โทรศัพท์ก็จะเป็นมีปุ่มกดเป็นโทรศัพท์บ้านแล้วก็เป็นโทรศัพท์อันใหญ่ๆแบบนี้เลยแต่พอผ่านไป10 ปี 20 ปีหน้าตาโทรศัพท์หน้าตาอุปกรณ์สื่อสารก็เปลี่ยนไปมากเลยกลายเป็นสมาร์ทโฟนมีแต่หน้าจอแบบนี้มี iPad มีแท็บเล็ตแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็โทรศัพท์สมัยนี้เนี่ยก็สามารถดูได้ทั้งหนังทั้งทีวีฟังได้ทั้งวิทยุเลยใช่ไหมลูกไม่เหมือนสมัยก่อนเลยพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูดีมจะให้เด็กๆเนี่ยลองมาออกแบบเครื่องมือสื่อสารในอนาคตกันค่ะว่าเด็กๆคิดว่าในอนาคตเนี่ย เครื่องมือสื่อสารจะหน้าตาเป็นอย่างไรสามารถคิดได้ตามจินตนาการเลยนะคะจะใส่ option อะไรลงในเครื่องมือได้หมดเลยอยากจะให้ อุปกรณ์ของเราสามารถ มีแสง มีเสียงสามารถโทรออกไปนอกโลกได้อะไรอย่างนี้คิดได้ตามจินตนาการเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือสร้างสรรค์ผลงานพร้อมกันเลยค่ะนะคะครูดีมก็จะมาวาดรูปเป็นตัวอย่างนะลูกอันนี้เป็นจินตนาการโทรศัพท์ในอนาคตของครูดีมเองนะคะ โดยในอนาคตเนี่ยครูดีมคิดว่าโทรศัพท์เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องเล็กๆประมาณนี้ เป็นเครื่องเล็กๆเลย ปึ๊บ แล้วก็มีปุ่ม ตรงกลาง แล้วก็มีปุ่มเล็กปุ่มน้อยล้อมรอบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็โทรศัพท์ของครูดีมเนี่ยพอกดปุ่มตรงกลางปุ๊บก็จะฉายแสงขึ้นมา เป็นจอ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ฉายแสงขึ้นมาเป็นโฮโลแกรมเป็น ขนาดใหญ่เลย พอฉายโทรศัพท์ของครูดีมในอนาคตฉายแสงมาแบบนี้นะใช่ไหมลูกมันก็จะเป็นโทรศัพท์ที่สามารถใช้ นิ้วมือเนี่ยกดอะไรก็ได้ ในอากาศแบบนี้เลย ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องไอรอนแมนเด็กๆเคยดูไหมคะ ที่สตีฟเขากดกดกดอะไรในอากาศแบบนั้นเลยครูดรีมคิดว่าในอนาคตเนี่ย โทรศัพท์น่าจะกลายเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยค่ะ มีจอหลายๆจอ สามารถดูได้ทั้งหนัง ทั้งการ์ตูน ทั้งข่าว แล้วก็สามารถโทรคุยกับคนอื่นไปพร้อมๆกันได้ในหน้าจอเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ จากนี้นะคะก็ให้เด็กๆลองจินตนาการนะลูกว่า เครื่องมือสื่อสารในอนาคตของเด็กๆเนี่ยจะมีหน้าตาอย่างไร แล้วก็วาดรูปส่งมาให้ครูดรีมดูได้ตามจินตนาการเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ